ครับก็จังหวัดชลบุรีเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมาก สิ่งที่เราตระหนักแล้วก็เรา บังคับ ใช้กันทุกปีคือเรื่องความปลอดภัยทางถนน โดยเฉพาะ ถนนสายหลักสายรองนะครับแล้วก็ความปลอดภัยทางน้ำนะเพราะว่าเรามีเกาะในการท่องเที่ยวด้วยฉะนั้น ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราก็จะมีการ จัดตั้งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดขึ้นมาในการติดตามสถานการณ์ต่างๆนะฮะ2 ปีที่ผ่านมานะฮะเราก็มีการรณรงค์ให้ ตายน้อยลงนะครับโดยมีเป้าตายไม่เกิน3นะฮะไม่เกิน4นะบาดเจ็บ ไม่เกิน3อุบัติเหตุไม่เกิน6 ครั้ง2 ปีที่ผ่านมา ปี 66นะครับก็ตายรายเดียว 67 ก็3รายพอดีเป้าเลย ปีนี้ก็เช่นกันนะครับเราก็ตั้งเป้าไว้ไม่เกิน4รายในเรื่องตายนะบาดเจ็บไม่เกิน3 คนแล้วอุบัติเหตุไม่เกิน6 ครั้งนะซึ่งเราคิดว่าเมื่อเรามีการตั้งด่านเนี่ยโดยมีทั้งด่านหลักซึ่งมี 21 จุด คือถนนสุขุมวิทแล้วก็ไปตามถนนเส้นสายอำเภอต่างๆ และด่านชุมชนนะครับซึ่งมีเกือบ70 แห่งนะฮะในการช่วยกันในเรื่องผู้ที่เมาแล้วขับขี่นะครับโดยเฉพาะ มาตรการ3 มก็ยังใช้อยู่คือใส่หมวกกันน็อกนะครับไม่ขับรถเร็วแล้วก็เมาไม่ขับนะอันนี้ก็ยังใช้อยู่นะฮะรณรงค์อยู่ เราคิดว่าทั้งด่านหลักด่านรองด่านทางน้ำนะโดยเฉพาะที่แหลมบริหายซึ่งเป็นท่าลงไปเที่ยวเกาะล้านมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะเราก็เน้นย้ำในเรื่องใส่ชูชีพ ในเรื่องการไม่บรรทุกน้ำหนักเกินนะฮะแล้วก็ด่านทางน้ำที่ไปเกาะสีชังนะก็เช่นกันในเรื่องใส่ชูชีพนะไม่บรรทุกน้ำหนักเกิน ตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่เราใช้ได้ทุกปี นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมการไว้ นะครับก็ต้องขอความร่วมมือนะพวกเรานะฮะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดชลบุรีของเราขอให้หนึ่งมีวินัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องการขับขี่เมาแล้วขอให้อยู่กับบ้านอยู่กับที่นะครับ คนที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เมาแล้วอย่าออกไปไหนนะฮะอยู่บ้านนะครับแล้วก็ออกจากบ้านทุกครั้ง ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์ก็ให้ใส่หมวกกันน็อกนะครับไปเที่ยวทางน้ำก็ขอให้ใส่ชูชีพ เพื่อป้องกันในอุบัติเหตุทางน้ำฉะนั้นมาตรการต่างๆเนี่ยในปีนี้เราก็หวังว่าเราจะไม่ให้มีการตายเกินเป้าที่ตั้งไว้ ไม่มีเลยก็ยิ่งจะเป็นการดีนะดังนั้นต้องขอความร่วมมือกับ นักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ในการร่วมมือร่วมใจกันนะครับ พบ เบาะแสผู้ใดเมาขับขี่แล้วผู้ใดขับรถโดยประมาทก็แจ้งทางทั้งฝ่ายปกครอง ทุกอำเภอนะฮะตำรวจพื้นที่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมการไว้นะครับ